สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำวันนี้จะพามาอัปเดตบอนสีวันนี้จะพาไปคัดแม่พันธุ์ตับจังหวัดตับเมืองมาแยกหน่อทำจำนวนหลังจากที่เคยอัปเดตให้ชมแล้วว่าที่สวนบอนสีพระทำนั้นมีตับจังหวัดอะไรบ้างมีตับเมืองอะไรบ้างนะครับก็ได้ทำการอัปเดตไปแล้วแล้วก็วันนี้จะมาคัดนะครับคัดออกมาเพื่อที่จะทำการขยายแยกหน่อทำจำนวนนั่นเองและตรงนี้นะครับต่อจาก อี พี ก่อนนะครับก็ได้ทำการ ทำจำนวนไปแล้วตอนนี้ก็คือเป็นไม้จอมนะครับไม้ ที่สวนบอนสีพระทำเนี่ย หลังจากที่เราแยกหน่อแล้วก็ทำการผ่าหัวแล้ว ตัวที่เป็นไม้จอมเราก็จะนำมาแช่น้ำ นะครับแช่น้ำเพื่อให้เขา สร้างรากก่อนอย่างพระธาตุพนมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีรากออกมาแล้วให้รากเขาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเราก็ถึงจะนำไปลงกระถางนะครับหลังจากที่เป็นไม้จอมแล้วเราก็จะเอามาไว้แบบนี้นะครับนี่อย่างมหาสารคามอย่างเงี้ยก็ เริ่มมีหน่อแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้เอา นำไปลงกระถางอย่างเศรษฐีพันล้านเนี่ยหน่อรากเยอะมากนะครับเยอะมากๆอีกไม่นานนะครับเราก็จะ นำลงกระถางนะครับอันนี้คือไม้จอมนะครับของที่สวนแต่ถ้าต้นไหนที่ไม่ได้ ผ่าแยกเฉพาะหน่อเราก็จะนำลงกระถางเหมือนเดิมจะจะไม่นำมาแช่น้ำ นะครับและทีนี้เราจะพาไป ชมตับจังหวัดตับเมืองกันวันนี้จะพามาคัดนะครับแล้วก็มาชม มาดูว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ละจังหวัดแต่ละเมืองนะครับน่าจะอยู่ตู้นี้ นะครับ <coughs> นี่บรรยากาศช่วงนี้เปิดตู้ได้นะครับบรรยากาศ แดดร่มลมตกนะครับประมาณ สามสี่ โมงเย็นเนี่ยเริ่มเริ่มจะไอ้นี่ละ แดดเริ่มจะลงเริ่มจะอ่อนลงแล้วนะครับก็จะมาดู ตู้นี้นะครับเพราะว่า ทุกท่านจะเห็นว่าเบียดกันแบบเยอะมากนะครับเยอะมาก นะครับต้นนี้ก็ใบคลี่เต็มที่แล้ว เนี่ย ต้นนี้หลายๆท่านรอคอยมากนะครับแล้วก็เขาคลี่ใบเต็มที่แล้วเราก็จะทำการ ผ่านะครับสำหรับ ต้นนี้จะทำการผ่า นะครับนี่คือจังหวัดเพชรบุรีนะครับต้นนี้ เดี๋ยวจะคัดออกมาไว้ เข้าคิวนะครับเข้าคิวเข้าคิวรอเพราะว่า หลอดใหม่เนี่ยครับอันนี้คือหลอดใหม่ขาวบริสุทธิ์มากนะครับขาวบริสุทธิ์มาก นะครับอันนี้คือหลอดใหม่ก็ รู้สึกว่าจะ อืมเดี๋ยวต้องขอเช็คดูก่อนนะครับว่า ทุกท่านจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นหลอดหรือจะเป็นดอกถ้าเป็นดอกนี่ไม่ไม่สามารถแยกได้นะครับเดี๋ยวขอดูก่อน เออ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเอา <laughs> ก็ต้อง คัดแยกไว้ก่อนนะครับสำหรับต้นนี้ ขอขอลุ้นดูก่อนนึกว่าตอนแรกนึกว่าใบนี้เขาคลี่ออกจนเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่า เขายังมีตรงนี้มาอีกนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นอะไร นะครับจะเป็น หลอดใหม่หรือจะเป็นดอกนะครับยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเพิ่งจะเพิ่งจะงอกมาด้วยนะครับเพิ่งจะงอกมาครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้นนี้เรา ก็แยกไว้ต่างหากก่อนนะครับ แยกไว้ต่างหากก่อนนี่ โหดูดูดูกระทบกับแสง สวยมากนะครับจังหวัดเพชรบุรีใครยังไม่มีนะครับรอติดตาม รอติดตามได้เลยนี่นะครับเนี่ยกระทบเป็นเงากระทบกับแสงสวยงามมากนะครับจังหวัด เพชรบุรีนะครับต้นนี้ นะครับเอาต้นถัดไปที่จะทำจำนวนได้ก็จะมีต้นนี้นะครับ ที่เคยอัปเดตไปนี่คือ กรุงเทพมหานครมีหน่อแล้วอันนี้คือหน่อนะครับหน่อ ต้นนี้ก็หน่อนะครับแต่หน่อใหญ่แล้วก็จะเก็บไว้ตั้งแม่เนี่ยมีมีด่างๆมาด้วยอ่าเดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะครับนี่ มีด่างๆมาด้วยนะครับนี่ แล้วก็มีหน่อแล้วนะครับหน่อได้จะแยกหน่อ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานรู้สึกว่าไอ้ตรงตรงเนี้ยนี่คือจริงๆนี่คือต้น นี่คือตัวหลอดตัวแม่เลยนะครับแต่ว่านี่เขายุบไป แล้วก็มี มีหน่อออกมาเพราะฉะนั้นจะต้องรีบแยกก่อนที่ หัวจะเน่านะครับก็จะทำการแยก แยกทำจำนวนต้นที่หนึ่ง กรุงเทพเรามีสามต้นแต่ว่า อ่า อันนี้ต้นที่สอง ต้นนี้ก็ยัง ยังไม่มีหน่อนะครับยังไม่มีหน่อแล้วก็ต้นที่สาม แต่ที่แน่ๆ นะครับสองต้นนี้ยังไม่มีหน่อ ก็เอา ต้นแรกไปทำการทำจำนวนก่อน ส่วนต้นนี้นะครับอาจจะทำการเปลี่ยนดินเพราะว่า ศัตรูก็คือหอยนั่นเองหอยตัวเล็กๆนะครับหอยเหมือนหอยเจดีหอยก้นแหลมๆนะครับ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยส่วนต้นนี้ก็ เป็นสองหน่อแล้วนะครับก็จะทำการแยก เพื่อที่จะให้ได้แม่พันธุ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับ จังหวัดชลบุรีนะครับอันนี้เป็น เป็น สองต้นนะครับมีสองต้นเนี่ยเห็นไหมครับ มีสองต้นก็จะแยก ถ้าเคี่ยวเยอะก็จะผ่าด้วยนะครับแล้วก็ต้นนี้ นะครับนี่มีหน่อละ เห็นไหมครับนี่หน่อ ใบกลมๆแบบนี้นะครับนี่คือจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับจังหวัดบุรีรัมย์จะคนละอย่างกับสีบุรีรัมย์ เนี่ยมีดูมีมีเม็ดเม็ดเม็ดแปลกๆดี <laughs> นะครับเป็นบอนใบกลมนะครับนี่ใบกลมๆแบบนี้ นะครับดูดูหน่อเขาใบกลมน่ารักมากนะครับนี่คือ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับต้นถัดไป นะครับต้นถัดไป ต้นนี้อาจจะต้องนำไปเช็คไปเปลี่ยนสภาพดินนะครับสำหรับตัวนี้คือชัยนาทเนี่ย จริงๆสีสวยมากนะชัยนาท เพราะว่าตอนนี้เหลือใบเดียวแล้วก็เลยจะ ขอนำไปเช็คนะครับต้องต้องตรวจเช็คสภาพดิน นะครับว่า เนี่ยน่าจะรากน่าจะมีปัญหาเห็นไหมครับนี่ เนี่ยรากน่าจะมีปัญหาละ เดี๋ยวต้องไปเช็คสภาพดินใหม่ นะครับแล้วก็จะ นำไปให้เขาพักฟื้น นะครับต้นถัดไป เอ่อ อันนี้ก็ สวยมากแต่ว่า ไม่รู้ว่าหัวจะเป็นยังไง นะครับอันนี้ก็จะไปเปลี่ยนรู้สึกว่า ในตู้นี้หลายๆต้นดินเริ่มเสื่อมสภาพนะครับเดี๋ยวต้นนี้ถ้าเขี้ยวเขาเยอะก็จะผ่าหลายๆคนก็รอคอยนี่คือจังหวัดพัทลุง ไม่แน่นะครับผ่าไปผ่ามาก็อาจจะ บางต้นอาจจะแผลงออกไปเป็นม่วงมงคลก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็เนี่ยมาจากต้นนี้แหละนะครับม่วงมงคลก็มาจากพัทลุงนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวไปค่อยไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า เขี้ยวเขาจะเยอะไหมนะครับสำหรับจังหวัดพัทลุง นะครับต้นถัดไป ต้นนี้นี่เพิ่งจะเก็บฝักไปนะครับแล้วก็มีหน่อมาแล้วนะครับเราก็จะยกออกมาพักไว้ก่อนเห็นไหมครับนี่คือหน่อของเขา นี่คือจังหวัดเลยจังหวัดเลยก็มีคน จองไว้อยู่ นะครับแต่ว่า ขอพักไว้ก่อนนี่ เอามาพักไว้แล้วก็จะทยอยนะครับจะทยอยแยกหน่อทำจำนวนนี่คือจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลย เป็นบอนใบกลมแบบนี้นะครับมีเม็ดแดง ใบกลมห่อด้วยนะครับนี่ เขียวอ่อนๆนะครับ สวยงาม แล้วก็ อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ จังหวัดศรีสะเกษนะครับจังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวให้ดู อันนี้หลวงปู่สิทธิ์นะครับหลวงปู่สิทธิ์ หลวงปู่สิทธิ์นี่ไม่ได้ผสมนะครับเก็บแค่เกสรเขา นะครับรู้สึกว่าจะมีหน่อด้วยนะครับ หน่อหลวงปู่สิทธิ์นะครับอันนี้ จังหวัดศรีสะเกษเห็นแวบๆเมื่อกี้นี่ ดูหน่อ หน่อสีแดงมาเลยนะครับจะยกให้ดู อืม ถึงเวลาทำจำนวน เนี่ยนะครับ นี่หน่อมาแล้ว ก็น่าจะมีเขี้ยวอยู่นะครับสำหรับ ศรีสะเกษนี่ใบกลมมากนะครับกลมแดงเลยนะครับนี่ เนี่ยใบกลมแดงเลย ดูดูอ่าดูหน่อเขา <laughs> นี่ มินิมอลมากเลย นะครับรากก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ ต้นถัดไปนะครับเราจะต้องคัดออกมาไว้ก่อนเพื่อให้เขาพักหัวพักอะไรอ่า ก่อนที่จะทำการแยกหน่อนะครับเอาอย่างต้นนี้ก็ จริงๆลูกก็ดกมากเลย นี่ลูกดกมาก แล้วใบก็สวยนี่ครับสีชมพูหวานมาก นี่ สุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานีต้นนี้ นะครับ สีหวานมาก นะครับ สีสวยมีหน่อแล้วด้วยนะครับ ก็จะขอเช็คดูหัวเขาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่หน่อเขาโตแล้วก็คงจะ ต้องเก็บไว้ตั้งแม่นะครับนี่ แต่สีสวยมากนะครับนี่ ให้สีสวยมากสำหรับสุราษฎร์ธานี นะครับ สุราษฎร์ธานี สวยงามนะครับ สวยงาม ฝั่งนี้ อืม อันนี้จะเป็นจังหวัด ลำพูน ลำพูนนี่แบบ ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มากแล้วดู เนี่ย เส้นใบกระดูกใบเขียว สะดือเขียว นะครับ ส่วนอุบลสะดือแดงนะครับ โอ้โห แล้วดู อ่ะดู โห เป็นพุ่มแบบ ใหญ่มาก นี่ยังขอพิจารณาดูก่อนว่าจะแยกไหมนะครับ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะขอไปจัดเป็นฟอร์มกอไว้ก่อนเนื่องด้วย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือพื้นที่ที่เราจะ ทำการจัดเก็บนะครับ ค่อนข้างที่จะจำกัดเพราะว่า ยังไม่ได้ทำตู้เพิ่มนะครับ แต่ว่าดูลักษณะคือเขาเป็นคือทั้งสามหน่อหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห ห้าต้นห้าต้นนี่คือเป็นหน่อใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับหน่อใหญ่ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้องเอาออกมา จัดฟอร์มกอไว้ก่อนแล้วค่อย อ่าว่ากันใหม่ นะครับดู ใหญ่มาก ดูใบเขา ดูด้านล่างโอ้โหอลังการ อลังการงานสร้างมากนี่คือจังหวัดลำพูนนะครับลำพูน สวยงามนะครับสวยงามมาก จังหวัดลำพูนนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ฟอร์มกอแน่นอนไม่คงไม่ได้แยกแล้ว ให้ดูโคน <laughs> ดูโคนเนี่ยกับสายบัวนะครับยังกับสายบัวแดงมาก มันสายบัวแดงนะครับ แล้วดูลักษณะ ดูลักษณะทรงใบ เป็นพุ่มเป็นฟอร์มกอเลย นะครับสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ สุโขทัยมีทั้งสุโขทัยหนึ่งสุโขทัยสองแต่อันนี้จังหวัดสุโขทัย ที่ที่เคยกล่าวไปว่าเออเนี่ยการให้สีชมพูเขาคล้ายๆกับสุชาดา คล้ายๆกัน นะครับ อันนี้คือสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยคงไม่ได้ทำจำนวนนะครับเพราะว่าตอนนี้ปล่อยนะครับปล่อยให้เป็นฟอร์มกอไปก่อน นะครับแล้วก็ตัวนี้ น่าจะได้อยู่ นะครับจังหวัด นครปฐมนะครับตัวนี้ นครปฐม มีแดงมีด่างมิ้นเข้ามานะครับสำหรับนครปฐมนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็จะทำการคัดอย่างต้นนี้ก็สวยให้สีสวยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาเดินไปฝั่งโน้นกันเพราะว่ายังมีอีกหลายๆต้นที่มีหน่อนะครับมีหน่อนี่เราเลี้ยงนอกตู้เห็นไหมครับฝั่งนี้มีดอกด้วยนะครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้กันฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพราะว่าแถวแรกๆนี่จะเป็นหมวดกอไก่นะครับพยายามพยายามไล่เรียงตามตัวอักษรตามพยัญชนะนี่ครับอันนี้คือกระบี่นะครับกระบี่สีชมพูนะครับจังหวัดกระบี่สีชมพูแบบนี้เส้นใบกระดูกใบก็ชมพูชมพูนี่ใบล่าสุดเลยนะครับอันนี้ใบล่าสุดนะครับนี่คือกระบี่ส่วนนี้คือกาญจนบุรีเนี่ยก็เริ่มที่จะออกหน่อเยอะมากประมาณสี่หน่อได้จนเป็นฟอร์มกอแล้วแล้วก็มีดอกแล้วนะครับมีดอกมาแล้วเราก็จะยังยังไม่ทำการแยกนะครับเพราะว่าเขามีดอกต้องรอให้เขาทิ้งดอกก่อนนะครับก็จะดูฝักว่าสมบูรณ์ไหมนะครับถ้าฝักเขาสมบูรณ์เราก็จะทำการผสมนะครับผสมสำหรับต้นนี้กาญจนบุรีส่วนต้นนี้ก็น่าจะให้หน่อมาอีกแล้วนะครับสำหรับกาฬสินธุ์นี่ใครยังไม่เคยเห็นยังไม่มีนะครับนี่สวยงามมากนะสวยงามมากๆนี่จังหวัดกาฬสินธุ์ใบออกกลมๆแบบนี้นะครับใบกลมๆแบบนี้เดี๋ยวให้เช็คดูอันนี้คือหน่อใหญ่มากนะครับดูแล้วดูใบนี้นี่ให้สีสวยนะครับให้สีสวยมากแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนี่ครับใบใหญ่ด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์มีสองละตอนนี้ที่เห็นชัดๆเลยคือสองหน่อครับอันนี้หน่อใหญ่แล้วก็อันนี้หน่อที่สองนี่นี่คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะทำการทำจำนวนแยกหน่อด้วยทำจำนวนผ่าหัวด้วยนะครับต้นถัดมาอันนี้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่แยกหน่อถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่คือจังหวัดมหาสารคามแต่ยังไม่ได้เช็คดูว่าหัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับนี่คือมหาสารคามนี่ใบกลมห่อด้วยนะครับเป็นใบใบห่อแล้วก็กลมนะครับนี่เส้นใบสีแดงๆเม็ดสีขาวๆนะครับนี่คือมหาสารคามนะครับมหาสารคาม ส่วนต้นนี้คือแดงสุรินทร์นะครับแดงสุรินทร์ก็ไม่ได้เป็นตับจังหวัดนะครับแต่ว่ามีชื่อจังหวัดอยู่ในนั้นด้วยก็เลยเอามารวมกัน อยู่ในตู้นี้นะครับแดงสุรินทร์ อันนี้น่าจะเป็นสงขลาสีแดงๆนะครับมีใบใหม่ออกมาแล้วด้วยนะครับ ก็ยังไม่เห็น หน่อนะครับก็อาจจะเอาไว้ก่อน ส่วนต้นนี้มีหน่อแล้วนะครับนี่อย่างนี้จะเป็นราชบุรีนะครับราชบุรีเนี่ย สวยนะครับใบกลมๆนะครับใบกลมๆแล้วก็รู้สึกว่าหน่อจะเยอะเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อน ไม่เยอะนะครับแต่ว่าใหญ่นะครับหน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่ ก้านยาวมากนะครับเนี่ยก้าน สูงกว่าต้นแม่อีกนะครับสำหรับ จังหวัดราชบุรีส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ได้มา ในนามจังหวัดมุกดาหารดูนะ เป็นมุกดาหารหน้าแดงแล้วกันนะครับนี่ แต่ดู ลูกดกมากนะครับลูกดกมากๆนี่ มุกดาหารนะครับ มุกดาหารหน้าแดงแต่ก็มีด่างติดมาด้วย นะครับส่วนมุกดาหารด่างนี่อยู่ใกล้ๆกัน นะครับมุกดาหารป้ายไม่ไม่เรียกด่างเรียกป้ายนะครับป้าย อันนี้เป็นหน้าแดงนะครับหน้าแดงแล้วก็มีลายมิ้นมิ้น ส่วนนี้อันนี้เป็นหน้าป้ายนะครับป้ายนี่ป้ายแบบนี้ นะครับมีมีอยู่สองแบบเลยอยู่ที่นี่นะครับนี่ ป้ายสวยนะครับมุกดาหาร ตัวนี้โอ้มี มีหน่อมาแล้วด้วยเห็นไหมครับนี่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  นี่คือหน่อของมุกดาหาร ป้ายสวยนะครับป้ายสวย ต้นนี้ก็น่าเก็บนะครับน่าเก็บส่วนต้นนี้ ถ้าหน้าเทพนี่ก็ ราคายังสูงมากนะครับ เนี่ยใบเล็กๆเองแต่ก้านยาวมากนี่คือปัตตานีหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับจังหวัดปัตตานีจริงๆเขาจะเป็นบอนเอ่อ กัดสีแดงด้วยนะครับกัดสีแดง จะด่าง คล้ายๆเอ่อจะเป็นบอนป้ายเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ไม่ป้ายนะครับเป็นหน้าหน้าเขียวนะครับหน้าเขียว ก็เลี้ยงเลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ชมนะครับเพราะว่า ก็ยังไม่อยากทำจำนวนเพราะว่าเขาเป็นหน้าเขียวนะครับไม่ใช่หน้าแบบสีแดง หน้าป้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอเลี้ยงเป็นฟอร์มกอไปแล้วกัน นะครับเพราะทรงใบเขาเล็กๆกระทัดรัดดี นะครับ อ่าอันนี้ก็ ส่วนอันนี้ต้นนี้ออกดอกอีกแล้วนะครับ จังหวัดหนองคายเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับนี่ นี่ ที่บอกว่าใบเขา คล้ายๆธาตุบางแก้วหน้าเขียวหน้าขาวเนี่ย นะครับจังหวัดหนองคาย นะครับเขาจะโดดเด่นมาก นะครับพื้นเขาขาวแล้วมาตัดกับเขียวแล้วก็เม็ดสีแดงนะครับออกดอกอีกแล้วนะครับหลังจากที่เก็บ เก็บฝักเพิ่งจะเก็บฝักไปได้ไม่นานนะครับดอกใหม่ก็ออกมาอีกแล้วเดี๋ยวรอ รอผสมเพราะว่าทรงใบเขาสวยนะครับเนี่ยทรงใบ หน้าใบเขากว้างดีนะครับ สวยงาม นะครับ เก็บไว้ นะครับ เก็บไว้ ทำจำนวน แล้วดูจังหวัดอุดรใบใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดู ยังก็ยังไม่มีหน่อ แต่คิดว่าหัวค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร นะครับ จริงๆอุดรเนี่ย เป็นเป็นบอนที่สีไม่เยอะนะครับ มีเขียวกับแดง เขียวกับแดง แล้วก็เป็นบอนที่ก้านใหญ่แข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ แล้วใบหนาเห็นไหมครับนี่ อันนี้ใบล่าสุด นี่คือใบล่าสุด นะครับ เขียวเม็ดแดงนะครับ สะดือก็แดง นะครับ เส้นใบก็แดง มีขาวแกมเข้ามาด้วย นะครับ แซมเข้ามานะครับ ถ้าเกิดเขาออกดอกก็น่า น่าผสมเหมือนกัน ก็คือเราก็เอา เอ่อเกสรตัวตัวด่างเข้ามาผสมน่าจะสวยไม่น้อย เนื่องจากว่าต้นแม่คืออุดรธานีเนี่ยจังหวัดอุดรเนี่ย เป็นบอนที่ใบหนาใบหนาแล้วก้านใหญ่ ก้านใหญ่แข็งแรง เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา เอาอุดรเป็นต้นแม่แล้วก็ เราก็เลือกบอนตัวเทพมาสักตัวหนึ่งนะครับ เกสรมาผสม ถ้าเอาเทพต่อเทพมาผสมแล้วมัน มันออกมาก็ไม่ได้มีความแตกต่าง แต่ถ้าแม่เป็นบอนธรรมดาแต่ เชื้อพ่อเนี่ย เป็นตัวเทพตัวแรแล้วเราก็จะได้สายพันธุ์ที่ดูแปลกตาออกไปนะครับ อันนี้อันนี้คือในในในความคิดเห็นของ ทางสวนบอนสีพระทำนะครับ ส่วนอื่นๆเขาก็อาจจะมีมุมมองหรือว่าทัศนะที่ อีกแบบหนึ่งก็ได้ แต่อันนี้คือในมุมมองของสวนบอนสีพระทำแล้วก็คิดแบบนี้นะครับ เราจะเอาต้นหนึ่งที่เป็นบอนทั่วๆไป แล้วก็เอาบอนเทพ ตัวหนึ่งเข้ามาผสม แต่การที่จะเลือกแม่พันธุ์เราก็ต้องเลือกแม่พันธุ์ที่ มีความแข็งแรงนะครับ ถ้าก้านเล็กๆก็ไม่ไม่ ไม่เหมาะที่จะมาเป็นแม่นะครับ ต้องใบใบแข็งแรง ก้านแข็งแรง นะครับ แล้วก็รูปใบสวย นะครับ ไม่เบี้ยวไม่ เอ่อ คือคือรูปรูปทรงเอาเอาง่ายๆคือ รูปทรงแบบนี้ก็ไม่ได้สวยมาก แต่มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบของแปลกเห็นไหมครับ ให้ดู มีหนึ่งหูแล้วนี่อะไรเนี่ย ถ้าจะมองด้านข้างมันก็เหมือนตัว เหมือนอะไรอะเหมือนเต่าเหมือนนกอะไรเงี้ยนะครับนี่ อันนี้คือทรงมันแปลกๆ ทรงไม่ไม่ไม่เสถียร นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นแม่ได้ดี มหาสารคามอย่างเงี้ย ใบเขาเสถียร หนองคายอย่างเงี้ยใบเสถียร อุดรก็ทรงใบไม่เปลี่ยนแบบนี้เลย นะครับ แล้วก้านแข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นก็เหมาะเหมาะที่จะเป็น แม่พันธุ์นะครับ เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นไม้จอมแล้วนะครับ ที่ไอ ทำการทำจำนวนไป อย่างเช่นตัวนี้คือปีมะโรงนะครับ อันนี้ใบใหม่ออกมายังไม่กัดชมพูมากนะครับ เป็นใบใหม่ ส่วนนิเทพสายรุ้งเนี่ย ใบใหม่กำลังมา เป็นหน่อนะครับ เป็นหน่อ นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้เนี่ยกำลังกัดสีสวยมากนะครับ เป็นเป็นลูกไม้สาย dark แต่แซมไปด้วยสีชมพูอ่อนๆนะครับ อันนี้ก็มาลุ้นว่าจะติดไหมหลวงปู่ทิมเนี่ย นะครับ ก็มีหลายๆต้นที่ สามารถแยกทำจำนวนได้ แล้วก็หลายๆต้นต้องรอ ให้เขาทิ้งดอกก่อน ได้หลายต้นเป็นฟอร์มกอไปแล้วก็ทำจำนวนไม่ได้ นะครับ วันนี้ก็พามา อัปเดตคัดเลือกนะครับ ใคร สนใจต้นไหนนะครับ ที่พามาชมวันนี้ก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยส่วนตัวก็ได้นะครับ หรืออยากจะเข้าร่วม นะครับในกลุ่มก็สามารถเข้าไปพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ หรืออยากจะสอบถามว่าเวลาเราเจอปัญหาการเลี้ยงบอนสีแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันได้ แล้วที่สำคัญกลุ่มบอนสีพระธรรมเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่สร้าง เรียกว่าเป็น มิตรนะครับเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน จากที่เราไม่เคยรู้จักกันนะครับการเลี้ยงบอนสีก็ทำให้เราได้กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็ เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนหรือว่าใครมีบอนสีชนิดไหนอยากจะมาแลกนะครับก็มา พูดคุยนำมาลงในกลุ่มได้แล้วก็มีกิจกรรมนะครับกิจกรรมจากทางกลุ่มหลายๆท่านก็ ขอเป็นสปอนเซอร์ร่วม ในกิจกรรมนะครับก็ เสียสละนะครับใครที่มีบอนสีก็จะนำมาเป็นรางวัลนะครับเราก็จะนำมาแจกกันในกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะร่วมสนุกอยากจะร่วมพูดคุยเกี่ยวกับบอนสีก็แอดเข้าไปที่ ไลน์ กลุ่มบอนสีพระทำนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ จะขึ้นชื่อ พระอาจารย์นะครับก็คืออภิชาติถาวรอันนี้เป็นชื่อชื่อไลน์ที่ขึ้นนะครับอภิชาติถาวร แล้วก็ทักเข้ามาว่ามาจาก ช่องบอนสีพระทำนะครับให้ให้ทักมาว่ามาจากช่องบอนสีพระทำนะครับอาตมาก็จะดึงเข้ากลุ่มแล้วก็ไปพูดคุยไปสนทนาแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆแจกบอนสีฟรีๆให้ไปปลูกแบ่งปันกันนะครับหลายๆ ต้นเลยนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นเลย นะครับก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับหากใครที่รับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องบอนสีพระทำว่าจะพาไปอัปเดตพาไปชมบอนสีชนิดไหนอีกนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติไปพบกันใหม่คลิปหน้าขอเจริญพร